สวัสดีครับผม วันนี้ออกมายามไซอีกแล้วครับผม มากับลูกชายเหมือนเดิมครับ ตอนเช้าเช้าหกโมงครับผม บรรยากาศสวยๆเลยครับ บรรยากาศสวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม เห็นไหมครับ บรรยากาศสวยงามมากทีเดียวครับผม ตอนเช้าๆอากาศเย็นๆครับวันนี้ วันนี้เย็นกว่าเมื่อวานครับผม อีกาเต็มเลย วันนี้ใส่ไว้สามอันครับผมไปซื้อมาใหม่ อ้าวขึ้นมาเลยลูก เอาขึ้นมาเลย
งอเลยอ่ะ
ได้ปลาไหลตัวใหญ่ไหม
เออ เดี๋ยว
แบนเลยเหรอ
เบนดี้
<laughs>
ครับ
ลูกชายไหลทับ ทับรอบเขาเรียกรอบไหมลูกอันนี้
ใช่
โอ้ล้างล้างล้างเรียกปลาไหลออก
เดี๋ยวต้องเอาขึ้นไปเทบนนู่นเดี๋ยว โอ้
เฮ้ยจะออกไหมลูก
ไม่เอา
ปลาไหลครับผม ตัวสวยๆเลยครับ
เปรี้ยวนิดหนึ่ง นี่มันมีประตูออกประตู
โอ้มีปลาตะเพียนด้วยตัวหนึ่ง หอยเชอรี่
ไปที่
สวยๆเลยครับ มาเทเลยมาเทเลยครับ เทเลยลูก หลังนี้ไม่หมานเท่าไหร่ครับผม
เลี้ยงน้อยปลาไหล
แต่ว่า ถือว่าโชคดีได้ปลาไหล สวยๆ
เทออกตรงนี้เลยเพราะว่าปลา มันไปไหนเนี่ย มันเข้าไปเองละ
ไปไหนเนี่ยจะไปไหนมันจะไปไหน
มันเข้าไปเอง
ปลามีตัวเดียวนะ
อือ เอาหอย
หลังนี้ไม่ค่อยหมานครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่
เดี๋ยวค่อยลงไปใส่ดูกันก่อน ไปดูต่อดูนู่นก่อนอันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่มือ
เฮ้ยหลังนี้มีลุ้น เออทำไมเงียบจัง
ไม่รู้เหมือนกัน ไหนงาโอ้โห
ใครใส่ตัวเนี้ย
ไม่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 งามันคนละฝั่งกัน
ล่ะ
งาคนละฝั่งไม่เหมือนกัน โอ้โหไม่มีอะไรเลย้
โอ
มีแต่หอย
มีแต่หอยมีปลาตัวเดียว นึกว่าจะได้หาบกลับบ้านได้สามหลังนี่ เพราะว่ามันปลามันลงกลางวันปะ เนาะ
ไม่มีอะไรเลย ใส่
เทออกเลยลูก เทออก
ใส่ไว้เหมือนเดิม ใส่ไว้เหมือนเดิมนี่
ไว้มันเดิมไหม หลังนี้ก็ไม่หมานครับผม เป็นที่คนใส่ไว้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าปลาช่องนี้มันไม่ค่อยมีข้าวอยู่ ดูกันนั้นที่เดิมดีกว่า
ไปดูหลังที่มันหมานกันครับ ดูหลังที่ได้สามสี่โลกันครับผม อยู่ต้นตาลเหมือนเดิม ไม่เป็นไรพี่นายเป็นไรหาย
อ้าว ฮ่า แสดงว่ามันออกเลย
ปลาไหลหายปลาไหลหายถุงขาด
มันออกแน่ๆเลย ไปไหนแล้ว
นี่ไง
ไหน
โอ้
มาดิเอาถุงมา
นี่นี่
ขาดตรงไหนวะนี่
โอ้ ปลาไหลนู่นในในมุมมันนะที่ที่เราใส่อะไรวะ
เออ โอ้โห
โอ้เกือบไม่ได้กินครับผม
เห็นแล้วตัวมัน โดน
แหม ตูดขาด
เดี๋ยวต้องเอาอะไรมัดไว้
นั่นแหละตูดขาด
เอาถุงยางมัดไว้
เกือบไม่ได้กินครับผม ถุงสะพายตูดขาด ปลาไหลออกตอนไหนก็ไม่รู้ครับ
ปลาเต็มเลย
ดูหลังที่สามกันครับผม ไม่เงียบจัง
โอ้โหไม่มีเลย
โอ้โหแห้วอีกแล้วตอนเช้าแห้วอีกแล้วครับผม
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ใส่ไว้เหมือนเดิม
แสดงว่าปลามลงตอนกลางวัน
ปลามันไม่ลงกลางคืน
เออปลาไม่ลงกลางคืน แห้วอีกแล้วครับผม ปลาไม่ลงกลางวันปลามันลงกลางวันครับผมกลางคืนไม่ลง โอ้โหนึกว่าจะได้หาบกลับบ้าน ใส่ทั้งสามอัน
ปลาไหลตัวเดียว
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยง ตอนเที่ยงเที่ยงมาดูใหม่ครับ เอาอะไรปิดไว้หน่อยลูก มันระแวง โอ้ยวันนี้ไม่หมานครับผมตอนเช้าไม่หมานเช่นเคยเหมือนเมื่อวานนี้ครับผมตอนเช้าก็ไม่หมาน วันนี้มากินบรรยากาศกันครับตอนเช้าเช้า ไม่หมานอีกแล้ว โอ้น้ำในนาลดเยอะแล้วลูก หาเหยื่อเขียดมาใส่เบ็ดกันดีกว่ามั้งพรุ่งนี้ มาแก้มือใหม่ นะครับที่กว้างขวางใหญ่โตมโหฬารปลาไม่รู้มันไปอยู่ทางไหนมั่งครับปลาเยอะมากครับ ปลาช่อน บัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่กลางทุ่งแต่ว่าเวลาเสียบเบ็ดได้ไม่ค่อย กินเหยื่อครับเพราะว่าที่มันกว้าง เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ครับ เสียบเบ็ดก็พอได้กินอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เยอะครับ ได้ทีละห้าตัวหกตัว เบ็ดสามสิบกว่าหลัง ถือว่าโอเคคุ้มอยู่ มีตัวไซโลทั้งนั้นเลยครับ ครับผม สำหรับเช้านี้ก็เช่นเคยครับผม แห้วอีกแล้ว เกือบไม่ได้กินคือเก่าครับผมปลาไหล ถุงเงียงขาดครับ จักลุดไปตอนไหนไม่รู้ ถ้าตะลุ่นกัน ในสองตัว ในปลาขาวสอย หรือปลาขาวอะไรเนี่ยครับตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาไหลตัวหนึ่ง ปลาไม่ค่อยลงครับกลางคืน ต้องมาดูกลางวันเหมือนเมื่อวานนี่ครับผมเมื่อวานนี่ตอนกลางวัน ออกมาเอาเที่ยงเที่ยงพอดีครับตอนเที่ยงพอดี ได้สี่โลกว่าครับผม แล้วก็คัดออกไปปล่อยในสระอยู่บน ใกล้ๆบ้านนั่น ไว้กินสงกรานต์ครับผม ปล่อยไปประมาณสองร้อยกว่าตัวครับ ปล่อยสองครั้ง <coughs> ครับผม เดี๋ยวตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเที่ยงค่อยมาดูไหม สำหรับคลิปนี้ผมกับลูกชายกะสิขอลา กลับบ้านก่อนครับผม แม่บ้านสั่งว่าถ้าได้มาเอาไม้ไว้เด้อวันสิฟ้าวเฮ็ดกินพะนะ ได้แค่นี้แหละครับ สำหรับเช้านี้ ผมกับลูกชายขอลาก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ ผู้ใดชอบ ผู้ใด นั่น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใครชอบ ใครชอบหากินแบบนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมกับลูกชายในเด้อครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงคอยมาดูใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมกับลูกชายกะสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม